สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวงจรนับ มีเบอร์ 7476 3 ตัวนะครับ ไฟเข้า ไฟลบเป็นขา 13 นะครับ ไฟบวก 5 โวลต์เป็นขา 5 ขา 1 ของตัวแรกต่อเข้ากับพันสวิตช์นะครับ
หน้านี่147
ขา 5 ของตัวที่ 1 ต่อกับขา 5 ของตัวที่ 3 นะครับ ขา 3 ของตัวที่ 1 ต่อกับขา 3 ของตัวที่ 3 นะครับ แล้วก็ขา 15 ของตัวที่ 3 ต่อกับ LED แล้วก็ขา 11 ของตัวที่ 2 ต่อกับ LED แล้วก็ขาที่ 3 ขา 15 ของตัวที่ 1 ต่อเข้ากับขา LED นะครับ ถ้ากดพันสวิตช์ก็จะเป็นเปลี่ยนอีกนะครับ นี่นะครับหลังจากกดพันสวิตช์ไป 1 ครั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดเลยนะครับผมครับ